สวัสดีครับผมวันนี้พบกับบุญหลายสายสูงนะครับ จะไม่ทีเด็ดบอลคู่สเปเชียกับซันเซาโลนะครับ เจ้าบ้านสเปเซียนะครับ ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานะก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังเบิง ปอแปรอยู่นะครับ ทีมก็อยู่ในโซนตาราง ท้ายตารางนะครับ เพราะเกมในลีก 10 เกมหลังสุดของพวกเขาเก็บชัยมาได้เพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นนะครับ และแพ้ไปถึง 7 เกมด้วยกัน ขณะที่ทีมเยือนอย่างซัสเซาโลนะครับ ผลงานในภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานะครับแม้ว่าฟอร์มภาพรวมอาจจะยัง เฮ็ดผลงานบ่ได้ดีปานใดนะครับ แต่ก็ถือว่าฟอร์มยังพอจะมี กระเตื้องขึ้นมาหลายนะครับ เพราะเกมในลีก 3 เกมหลังสุดของพวกเขานะครับแพ้มา ยังบ่แพ้ไปเลยนะครับ เป็นการชนะ 1 เสมอ 2 เกมด้วยกัน และเกมนี้ซัสเซาโลนะครับ เขาจะมาบุกมาเจอกับ งานที่มองว่าบ่ถึงกับจะยากปานใดนะครับ เพราะเกมนี้พวกเขาจะได้บุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านที่เป็นทีมในโซนท้ายตารางนะครับ และถ้าเทียบเบื้องจากฟอร์มภาพรวมในช่วงหลัง ที่ผ่านมานะครับ มองว่าซาซาโลนะครับ ที่มีฟอร์มพอจะ เบิ่งกระเตื้องขึ้นมา หลายนะครับส่งของพวกเขายังค่อนข้างเบิ่งดีกว่านะครับ และคาดหวังยังได้บ่มากบ่หลายนะครับ ทางด้านทีมเจ้าบ้านพ่อ อันนี้นะครับ เหตุในเกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเยือนอย่างซัสซาโลครับจะบุกมาเก็บ3แต้มได้นะครับ ฟันธงกับซัสซาโลนะครับอาจจะบุกเก็บ3แต้มได้สบายนะครับสำหรับเป็นมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องบุญหลายด้วยครับขอบคุณครับ